สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าเป็น ชุดไดสตาร์ทนะครับ อ่าก็จะมีชุดนี้จะเป็นชุดของ สิบสาม แรงนะครับ สิบสามถึงสิบแปด แรงนะฮะ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็น ห้า แรงถึง แปด แรงนะครับ เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับของชุด สิบสาม แรง ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ มีชุดสตาร์ท
แบตเตอรี่ใช้กี่แอมป์
แบตเตอรี่ใช้เป็น สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์นะครับ หรือว่าจะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ก็ได้ครับ แต่ต้องดูว่ามีช่องวางพอดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีชุดสตาร์ทครับ เป็นชุดกุญแจ ตัวนี้เป็น ชุดสตาร์ทก็จะมีสายสายต่างๆนะครับ จะเป็นสายกาว สายชาร์จ สายคอย สายเข้า solenoid สองเส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็มี solenoid ติดอยู่กับตัวมอเตอร์ ครับ การทำงานก็จะ พอไฟเข้ามาตัวนี้จะวิ่งวิ่งออกมานะครับ เพื่อมาเกาะกับตัวมูเล่จานไฟนะครับ มูเล่จานไฟก็คือตัวนี้ครับ มูเล่จานไฟ นะครับ จะมีเฟือง เฟืองไว้เกาะกับตัว ไดสตาร์ทที่ ที่เด้งออกมาเนี่ยครับ พอมีไฟแล้วมันจะเด้งออกมาได้ เพื่อมาเกาะกับเฟืองตัวนี้ ด้านในก็จะมี นะครับแม่เหล็ก แม่เหล็กสองข้าง เพื่อที่จะให้ชาร์จ ชาร์จแบตเตอรี่ได้ เวลาหมุน หมุนรอบนะครับ เวลาทำรอบ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของ ห้า แรงถึง แปด แรงนะครับ วิธีการทำงานเหมือนกันครับ แต่แค่จะเป็น ชุดที่เล็กลงมากว่า เล็กลงมานิดนึงครับ ไดก็จะเล็กกว่า แต่วิธีการทำงาน แบบเดียวกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อ ต่อสายให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่ามันต่อยังไงนะครับ ก็เริ่มจากเอาสายบวก ของ solenoid เข้าก่อนนะครับ
เส้นแดงใช่ไหมบอกสีบอกสีด้วย
ใช่ครับ บอกสีแดงนะครับ สายเข้าไป ขั้วบวกของแบตเตอรี่ใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นสายสีฟ้านะครับ เข้า solenoid นะครับ มันจะมีขั้วรอไว้แล้วครับ เราก็เสียบเข้าไปเลย ฟึบ ส่วนสายนี้จะไปเข้าคอยนะครับ คอยเป็นตัว จ่ายไฟอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเกาะอยู่ตรง ด้านข้างของมูเล่จานไฟนะครับ แม่เหล็กตัวนี้ครับ จะเกาะกับตัวแม่เหล็กตัวนี้เพื่อเพื่อทำกระแสไฟนะครับ คอยไฟตัวนี้นะครับ ก็จะมาต่อกับ สายเส้นนี้ครับ สีดำครับ มีไว้เผื่อเฉยๆนะครับสองเส้นนี้ เจอขั้วตัวผู้ตัวเมียก็เสียบได้เลยครับ ส่วนสายนี้จะเป็นสายกาวนะครับ ติดกับตัวเครื่องนะฮะ เป็นสายกาว ส่วนอันนี้เป็นสายชาร์จ เสียบเข้ากับตัวชาร์จได้เลย ชึบ ครับ
นี้ก็เอาไปติด
ไปติดตั้งได้เลย ติดตั้งกับตัวเครื่องครับ แล้วก็ เอามูเล่ เสียบเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ลักษณะก็คือจะอยู่ด้านในของตัวมูเล่แบบนี้นะครับ แล้วพอเราติดตั้งแล้วก็ เปิดกุญแจ เนี่ยครับ ก็จะวิ่งแบบนี้เลย ครับ ส่วนตัวของห้าแรงก็จะเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวของสิบสามแรงเลย ลักษณะการต่อแบบเดียวกันอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ชุดนี้มันก็จะมีน็อตน็อตน็อตให้ยึดอยู่แล้วสำหรับเครื่องที่ไม่มีไดสตาร์ทมาแต่ต้องการอยากจะติดชุดไดสตาร์ทนะครับ ทาง ทางเพจเราทางร้านเรามีมีมีติดตั้งให้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากติดตั้งเอง เราก็เจาะที่ตัวเครื่องนะครับ มันจะมีแผ่นบางๆ เราสามารถสกัดออกไปได้ แล้วก็ เจียให้มันพอดีกับ ร่อง ร่องไดเนี่ยครับ แล้วก็เสียบเข้าไปขันน็อตได้เลยครับ ครับผม ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ